ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น TP7 เพจซื้อขาย ID RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า 70K เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ 4 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ 1 ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ID ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาติ channel เช่นเคยนะ ผมก็วันนี้ผมเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเซตไอเทมนะ เราจะมาเล่นคิริโตะ full tank กันนะครับ ก็คือออกของในหมวดหมู่ป้องกันล้วนเลยนะครับ ไม่มีของโจมตีเลย เว้นแต่ว่ามีข้อแม้ครับ เว้นแต่ว่า ทีมจะ โคม่านะครับ แบบว่าผมดูท่าทีแล้วทีมมันจะแพ้เนี่ย ผมจะออกดาบคีชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่ออกของโจมตีชิ้นอื่นนะ จะออกแค่ชิ้นเดียวพอนะครับ เราจะมาดูว่าคิริโตะของเราเนี่ยจะสามารถเล่นได้ไหมนะ ก็จากที่วิเคราะห์มานะครับ เนื่องจากว่าถ้าไม่มีคีเนี่ยมันจะตีเคลียร์ creep ค่อนข้างช้านะ ผมก็เลยจะขึ้นเป็นเกราะไฟขึ้นมาก่อนนะ
俺たちもあいつらも
ก็
生身の人間
คือผมลองเปรียบเทียบไง ก็คือเหมือนเราออกขวานฟาร์มอะ stat เกราะไฟมันคล้ายๆกับขวานฟาร์มนะครับก็เลยออกเกราะไฟขึ้นมาก่อน
絶対に善悪人間には決められない。
แล้วมันค่อนข้างที่จะถูก ประมาณ 1,900 เนาะ ก็ขึ้นเกราะไฟขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ชิ้นต่อมาก็จะออกเป็น Frost Cape นะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ขึ้น Aegis ต่อนะ เพื่อเอาลด cooldown ให้มันครบ 30% นะครับ แล้วก็จะบวกกับ passive อีก 10% กลายเป็น 40% นะ แล้วก็ของ 3 ชิ้นเราก็เล่นได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ แต่มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมอาจจะไม่ได้โชว์ใน offlane สักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าเจอฟลอเรนติโนนะครับ
相手の魂に
ช่วงต้นเกมก็อาจจะวิเคราะห์ไอเทมอย่างเดียวนะ ไม่ fight นะครับ ผมจะพยายามเลี่ยง fight นะ พอดูแล้วว่าเขาก็น่าจะรำได้อยู่นะ เนี่ย <laughs> เราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะนะครับ เฮ้ยร้านนก ฮ่าฮ่า
強い力どんな名剣
อย่าเพิ่งเข้านะเพื่อน skill 2 cooldown เพื่อน ใจเย็น เพื่อนต้องเข้าแล้ววะ เฮ้ยสวยนะ โดนนะ โอเค เพื่อนตีไม่โดนสัก skill เลยไปละ <laughs> กูไปละ แม่ง stun ไม่โดนเลย เราจะตายเอานะครับ ถ้าเรายืนต่อ คือใจจริงเนี่ยเริ่มมาจะออกคีย์ชิ้นแรกนะ แล้วก็ที่เหลือเป็น full tank นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่คำว่า full tank เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็น full tank จนกว่าทีมเราจะตึงนะครับ เราค่อยเริ่มออกของ damage ก็คือดาบคีย์ของเรานั่นเองนะครับ คิดว่าเป็นการท้าทายแล้วกัน ว่าอีก 4 คนเนี่ยจะทำให้เกมตึงไหมนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะประคอง offlane ได้อยู่นะ ไม่ว่าจะเจอตัวอะไรก็ตามนะครับ เพราะยิ่งออกของ full tank มาทำให้การบ้านได้ดีขึ้นนะ แต่ว่าแค่ไม่มี damage ในการปิดสกอร์เท่านั้นนะครับ คือไอเดียเนี่ยได้มาจาก ตัวผมเองนั่นแหละ แล้วก็เคยคิดอยากจะออกแต่ว่า คิดไปคิดมาก็ไม่ออกดีกว่า และพอดีไปเจอคอมเมนต์นะ แบบว่าพี่ลองออกของแบบว่า คล้ายๆโอเมนหน่อยได้ไหมครับ ก็คือของถึกเลยอะ แล้วก็เปลี่ยนจาก ส่วนใหญ่โอเมนน่ะมันจะมีของ damage ชิ้นหนึ่ง อะไรที่ไม่ดีผมก็จะพูดไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปทำตามเนาะ กรณีนี้ถือว่าเราเสียเปรียบฟอร์เรนอย่างมากนะครับ ฟอร์เรนได้มังกรเล็กด้วย โอ้ย แค่ออกดาบคียังสู้ไม่ได้เลย นี่เกาะไฟนะครับ ถามว่าถ้าไม่ออกของ damage เลยมันล้วงตัวบางๆตายไหม ตายนะ แต่มันต้องมีฟอสเขตนะครับ ไม่งั้นเขาอาจจะหนีเราสบายๆนะ damage เราค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลารีดออกมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่จริงๆผมไปลองมาตาหนึ่งแล้วนะ full tank damage มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ มันก็ 20 กว่าเปอร์ มันก็เล่นได้นะ แถมมันถึกมากนะครับ คือเอาไว้สำหรับคนที่ อยากลอง เปลี่ยนสายดูนะ แบบว่าเฮ้ยเล่น Allain ตายเยอะจัง ทำไมบางจัง Allain สามารถออกเกาะได้ไหม แบบเล่นเป็น Allain ถึกโอเมนภาค2ได้ไหม ได้ครับ มันสามารถเล่นเป็น Allain โอเมนภาค2ได้อยู่ แต่ว่าแค่ การเล่นมันจะเปลี่ยนไปนิดนึง มันจะต้องเป็นสายยืนให้เพื่อนแทนอะ โอเค ไม่โคม่า ไม่โคม่า แต่ว่าคิวเลนน่าจะรวยอยู่ ดูเชิงละ คิวเลนน่าจะเก็บหมดอะเวเลสไม่น่าจ่าย skill โดนคิวเลนนะ เพราะผมเห็นเวเลสจ่าย skill พลาดเยอะเลย โอเค ตาย เราไม่ต้องทำอะไรมากครับ ฟาร์มอย่างเดียวก็พอ นั่นคืองานของเราครับ ยังไม่โคม่านะ พอเสียป้อมแล้ว เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง เดี๋ยวขึ้น Frost Cape ก่อนนะครับ อย่างน้อยมันจะยื้อชีวิตเราได้นะ Frost Cape เป็น item ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ มัน slow ศัตรูแล้วก็ได้ลด cooldown มาด้วยนะ อย่าพยายามให้เงินทิ้งห่างเยอะนะครับ อันนี้เราถือว่าเราฟาร์มไม่หยุดเลยนะ แต่ว่าเงินเราห่างกับป่าเขา1,000เลยนะครับ แต่เราเป็นเงินที่1ของทีม get ไหมแสดงว่าทีมการเงินเราเนี่ย ย่ำแย่นะ โอ้ย ยับยับเลย ไปบอลให้หมดเลยเพื่อน คือผมไม่อยากออกดาบคีไง ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นว่า full tank มันก็เล่นได้ไง แต่มันจะเล่นยากนิดนึง แต่ถ้ามีดาบคีมันก็จะโอเคครับ มีทั้งไฟ มีทั้งน้ำแข็งนะเซตนี้ <laughs> บอกเลย ลาดมังกรเล็กหน่อยเลยละกัน โอ้ยไม่ได้ เห็นไหมมันเขาก็เจ็บอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะ แต่ว่าเราไม่มี damage ปิดสกอร์นะครับ คือการที่เราจะยืน trade กับฟลอเรนติโนต่อเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าเลือดกรณีเมื่อกี้นะ ต่อให้เรามีดาบคีก่อนนะครับ เราก็ฆ่าเขาไม่ตายนะ เลือดเขาเหลือมากกว่า 60% ในการที่เราจ่ายล็อกขาไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ยังไงเราก็ปิดสกอร์ไม่ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะแบบว่าดูวิธีการคำนวณเนาะ มันเป็นวิธีกะคร่าวๆครับ สมมติว่าเลือดเขาเหลือ 60% ในกรณีที่เรามีดาบคีชิ้นเดียวเนี่ย เราต้องล็อกขาให้โดน 2 ครั้งโดยที่เขาไม่สามารถแก้ bug เราได้นะ ประมาณนี้ bug ก็คือการที่เขา ulti เข้ามาในช่วงเว เพื่อนเราตายไม่พักเลยนะครับตอนนี้
刃に込められ
คือนี่ fight โดยที่ไม่มีฟอร์เรนด้วยนะ
相手の魂に
สุดยอดไหมล่ะ
俺はそう信じる。
โอเคเงินเราพอๆกับป่าเขานะครับ มีคนถามผมว่าการที่ผมขยับเลนแบบนี้ตีคีแบบนี้
一番強い力、
มันจะทำให้เพื่อนจนไหมผมขอ
どんな
ให้เพื่อนๆพยายามกอกลับไปดูก็ได้นะครับว่าการที่ผมเดินมาเคลียร์เลนเนี่ยมันเป็นเพราะว่า
よりも
creep มันชนเลนนะแล้วก็ไม่มีใครมาเคลียร์จริงๆนะครับทำให้ คือ creep มันไม่ควรจะตายเปล่า get ผมไหม เชื่อละ ได้เนี่ย สวย เดี๋ยวมันเป็นจังหวะที่เขาบวกใช่ไหมแต่ถ้าเรา เดินกลับไป fight โดยที่ fight มันไม่มีอะไร fight เนี่ยผมประเมินแล้วว่าเราสู้เราแพ้ fight แน่นอนครับ เราก็เคลียร์ wave ไปก่อน wave มันจะสูงนะ เขาจะดันไม่ได้นะ ได้นะเพื่อน ได้เพื่อนมาต่อเร็ว มาหน่อย damage ยังไม่มีเว้ย โอเคพอละ เดี๋ยวไวโอมันคีแล้วเราตายนะครับเนี่ยแบบนั้นอะ เราต้องประมาณตนนะ แต่ถ้าเขาเติมเร็วกว่านี้น่าจะได้หมดนะครับเนี่ย สวย เรายืนได้ค่อนข้างนานนะครับอย่างที่บอกนะเซตนี้มันแบบว่า OP จัดๆนะครับ เกาะ995เนาะ เลือดก็ 9,000 นิดๆนะครับ ถือว่าไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากนะครับ
相手の魂。
แล้วก็ตายนะแต่เราเข้าได้นะครับ เอา เชี่ยได้อยู่ ยังไงก็ได้นะครับมันชิลอยู่แล้วเจอเราแล้ว เราของฟูลแทงนะถึงจะไม่มีการเวทก็มันก็มีฟอสเคปนะครับมาสโลว์ แต่เพื่อนตายกันเยอะจัดเลยอะคนละ5ตัว6ตัวเลยมันตายอะไรกันขนาดนั้นวะ <sighs>
考えることは人間の一番強い力だ。
หยิบ Allain ทีไรแม่งตึงทุกตา
どんな名剣、
เราสู้ป่าเขาได้นะ
どんな不要不よりも。
ถึงแม้เราจะไม่มี damage เลยนะครับแต่ว่าเรายืน trade ตรงๆเราชนะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวออกเอจิสเสร็จเรายังไม่ออกตายเกิดนะเดี๋ยวเราขึ้นล็อกชิลก่อนนะครับ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
そんな絶対の善悪なんてもの、
ตายเกิดเดี๋ยวใช้ตอนจวนๆตัวดีๆแล้ว
人間には決められない。
เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะ มันใช้ได้แค่2ครั้งนะครับ ถ้าเราใช้รีบใช้เกินไปโดยที่แบบเราไม่คำนวณดีๆมันจะเปลืองนะ ใช้ตอนที่แบบว่า
過程こそが重要なんだ。
เขาเรียกว่าเราจะขึ้นบ้านเขาหรือไม่ก็
あいつ死ぬか、
ป้อมเรากำลังจะแหกนะครับ
剣を握って死ぬ。
แล้วเราต้องเกิดมากัน ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ป้อมมันอยู่ไกลอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบขึ้นนะครับ ขึ้น ล็อกชิลไปก่อน
それだけが、
ไวโอยิงแรงมากเลยอะ
考えることだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
เสียคองนะเนี่ย เพื่อนมาหน่อยดิ ตามหน่อยดิ โอ้เพื่อนเราหดในป้อมอย่างเดียวเลยอะโรมมิ่งเราไม่ออกมาเลยอะ เพื่อนกล้าเดินหน่อยดิ ใช้กูเดินนำไง เฮ้ย โอ้ โอ้หดในป้อม ผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ย คือเราไม่ได้สู้ไม่ได้ขนาดนั้น คิดเข้าใจผมใช่ปะ เราไม่ได้เป็นต่อขนาดนั้นแบบตามขนาดนั้นนะครับ และยิ่งหดในป้อมอะป้อมเราจะยิ่งโดนกัดเข้าไปเรื่อย
人間の一番強い力。
พอเราเสียป้อมกลางเนี่ยเราเสียคองแน่นอนนะครับ
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
ไม่ได้กันไม่ทัน เนี่ยมันโดนกัดเข้ามาเรื่อยๆไปแบบที่ผมบอกเป๊ะเลยปะ
刃の上
เพราะว่าเราไม่กล้าเล่น ถามว่าการที่เราไม่กล้าเล่นแล้วเราเดินวนในป้อมอ่ะมันช่วยอะไรไหมไม่ช่วยนะครับ เพราะว่ามันมีไวโอแล้วก็มีลอเรียวนะ ยืนเท่ไป เดี๋ยวรอก่อน ของฟูเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน แต่จริงๆเราฟูแล้วนะ รอเพื่อนครับ คือเพื่อนรอเราเปิดเหรอ ผมไม่เข้าใจ โอเค เสียของจริงด้วยเหมือนที่ผมบอกเลย พอป้อมโดนกัดปุ๊บ เขาก็จะมีโอกาส position ในการเอาของเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ารูปแบบการเล่นเราเหมือนเดิมนะ
死ぬか、
คือเราไม่กล้าออกไปเคลียร์ creep แล้วก็ไม่กล้าออกไปเล่นนะครับ
剣を握って死ぬかだ。
เราจะเดินวนๆๆไปวนมานะ เนี่ยเราพยายามดูสังเกตทีมผมเล่นนะ เดินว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 น แล้วป้อมก็จะโดนกัดเข้ามาเรื่อยๆ กัดเข้ามาเรื่อยๆ กัดเข้ามาเรื่อยๆ แล้วเงินก็เฉลี่ยคือหาร4นะครับ เพราะว่ายืนออกัน4ตัว เดี๋ยวเปิดให้ก็ได้
俺が今ここにいる理由だからだ。
เดี๋ยวเราต้องเข้าไวโอนะครับ เพื่อนไม่เล่นเลย คือผมจะไม่ปล่อยให้ไวโอเล่นฟรีขนาดนี้นะ อ๋อโห หมู่บ้านสุขสันต์ เฮ้ย ตามหน่อย จะตายแล้ว ผมว่าผมต้องพิมพ์ ไม่พิมพ์แม่งคงไม่เล่นอ่ะ คือมันไฟได้เว้ย เออ ดูดิ ชนะไฟ สบาย แต่เขาก็ใส่ skill กับเราไปพอสมควรอยู่ ถ้ามีสัก3ตัวน่าจะฆ่าไวโอได้นะครับ รอเลี้ยวตายปะเนี่ย ตาย กระโดดเข้าไปหาคิวเลน เฉียงออกขวาน่าจะรอดอยู่เมื่อกี้ เงินไม่ห่างมาก โอเคได้ล็อกชิลละ เหมือนไม่ได้มาสอนเรื่องไอเทมเลย เหมือนมาสอนอ่านเกมแทนเลยอะตาเนี้ย
立つよ。お前のためなら何度だって。
เปิดมังกรอยู่เพื่อน เพื่อนต้องมามังกรนะ ไม่งั้นเพื่อนจะพ่ายนะ มาหน่อยดิ เคลียร์กลางเดี๋ยวเราไปดูมังกร
俺たちの操るの生の人間なんだ。
ดันกลางสูงไปก่อนนะครับ เผื่อเราไฟแพ้ มันจะได้ยื้อได้ประมาณ10วิ
対の
ก็ยังโอเคอยู่
無限には決められないんだよ。
ไป เข้าเลย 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 โอ้ย ให้ carry ไปแล้วกัน สวย slow แล้วเพื่อน โอ้โห สวย ตายตาย เออ เชี่ย เราโหดจัด โหดจัดเลย เราโหดจัดเลย เราไม่ได้ฆ่าเลย โอ้ เราไม่ได้ฆ่าเลย <laughs> เยอะ เราเปิดอย่างสวยเลย แต่เราไม่ได้ฆ่าเลย เพราะอะไรรู้ไหม damage เรารีดออกมาได้เยอะ ใช้คำว่าเยอะนะ แต่ไม่แรง ใช้คำนี้นะครับ ผมมั่นใจว่า damage ผมเยอะตอนเนี้ย ผมไม่กล้าเลยวะ
どんなね、
หล่อเลยดิ
どんな費用
จริงๆผมต้อง MVP นะ แต่ผมว่าเขาได้ MVP ละ เพราะเขาได้ mega นะ เขาได้ MVP ละ เขาเรียกว่า Q KA เขาเยอะกว่าผมนะ Q กับ Assist เขาเยอะกว่า
こそが重要なんだ。
แต่ว่าผมไม่ได้หวัง MVP หรอก ผมหวังให้เพื่อนๆเดินเกมได้ดีขึ้นนะครับ <laughs> แบบนี้ไม่เอานะ มันตึงนะครับ ถ้าเราเล่นแย่แพ้แล้วนะครับ ผมบอกแค่นี้เลย ถ้า offlane แบบไปด้วยกับเขาแพ้ละ ผมตายไปตัวเดียวไง แล้วว่าผมรู้สึกว่าเราเปิด ulti สวยนะ
Light cannot exist with.
27% เหรอ มี TikTok ด้วย 9.2 นี่ไง ไม่งั้นเราได้ MVP ละ เราทำ damage เยอะกว่าเขาอีกนะ เราออก full tank นะครับ มีแค่ดาบคีชิ้นเดียวนะ เป็นไงล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย